ขึ้นบทความใหม่นะครับ เป็นบทความที่ว่าด้วยเรื่อง ผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ ของ PM 2.5 ภายในอาคารนะครับ Indoor และความจำเป็นที่จะต้องควบคุม พวกอนุภาคพวกนี้นะครับ Particulate Matter หรือว่า PM เนี่ยนะ ในพื้นที่ที่มี คนใช้งานอยู่นะครับ อันนี้เป็น บทความจาก ASHRAE Journal เมื่อเดือน มิถุนายน 2023 นี้นะครับ ก็เป็นบทความที่อยู่ในหมวดที่ว่าด้วยเรื่องของ IEQ เนาะ Indoor Environmental Quality นะครับ ปกติเราอาจจะได้ยิน Indoor Air Quality เนาะเป็นเรื่องอากาศ แต่ว่า ตัว E ตัวนี้ก็ขยายความว่ามันไม่ใช่เรื่องอากาศอย่างเดียวอะไรเงี้ยเนาะ มันอาจจะมีเรื่องเสียงเรื่องแสงอะไรด้วยนะครับ ก็เป็นสภาพแวดล้อมภายในอาคาร ก็ เราอ่านบทความจาก ASHRAE Journal อยู่เรื่อยๆนะครับ นี้เราถือว่าเป็นกิจกรรมของ ถือว่าเป็นกิจกรรมวิชาการนะครับ ของศิลปากร University Student Branch นะครับ ก็จุดประสงค์หลักๆ 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือเพื่อฝึกภาษาอังกฤษแหละนะครับ แล้วก็อันที่2ก็จะเป็นเรื่องอัปเดตความรู้เนาะ ด้าน ระบบปรับอากาศ ระบบทำความเย็นเรื่องงานอาคารแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราก็มาดูว่าผู้เขียนเป็นใครบ้างนะ ทำความรู้จักไว้หน่อยนะครับ คนแรกเป็น ชื่อ Hoy Bohanon นะครับ ก็เป็น PE นะเป็นวิศวกรวิชาชีพ มีใบประกอบวิชาชีพ เป็น LEED AP ด้วยนะครับ ก็คือ สามารถไปตรวจแล้วก็รับ ให้การรับรองมาตรฐาน LEED กับอาคารได้ด้วย เป็นสมาชิก ASHRAE นะครับ คนนี้เคยมาเมืองไทยนะครับ เคยมาบรรยาย ครั้งสองครั้งนี่แหละ ก็คนไทยก็รู้จักดีเหมือนกันเนาะ ผมเป็น friend กับเขาบน Facebook ด้วยนะ เพราะตอนที่เขามา บรรยายนี่แหละ คุยไปคุยมายังไงก็ไม่รู้ ก็เลยอาจจะรู้สึกเป็นเรื่องเดียวกันแหละ พอคุยกันเรื่อง IAQ รู้เรื่องอะไรแบบนี้เนาะ คือหมายถึงคุย แล้วเขาพอรู้ว่าเรา มีความรู้อยู่บ้างอะไรเงี้ยนะ แต่บอกว่าความรู้ไปเทียบเท่าเขานี่ไม่ใช่อยู่แล้วนะ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ ผมค้นรูปให้ดูนะ หน้าตาก็เป็น อย่างนี้ เดี๋ยวนะ ฮอยคือคนนี้ นะครับ นี่ นะ คนที่สอง คนที่สองคือ Meghan McNulty นะครับ เป็น PE เหมือนกันนะ เป็น Member อ๋อเดี๋ยวเขามีคำบรรยายข้างล่าง Hoy นี่เป็น President อ่ะเขามีบริษัทของตัวเองนะครับ ชื่อ Hoy Bohanon Engineering นะครับ PLLC อันนี้อยู่ที่ Lexington North Carolina นะครับ แล้วก็เคยเป็นประธานนะ ของชุดทำงานที่พัฒนามาตรฐาน 62.1 นะครับ 62.1 ก็คือมาตรฐานเรื่อง IAQ ในอาคารนั่นแหละนะครับ แต่ว่า 62.1 เป็นสำหรับ commercial building นะครับ แล้วก็เคยเป็นนะครับ เคยเป็นสมาชิกของคณะทำงานที่พัฒนามาตรฐาน 62.2 นะครับ 62.2 นี่ก็เป็น IAQ สำหรับ residential building นะสำหรับบ้าน แล้วก็เคยเป็นอันนี้ด้วย Environmental Health Committee เป็นกรรมการด้านสุขภาพนะครับ ที่ดูผลกระทบมาจากสิ่งแวดล้อมอะเนาะ แล้วก็คนที่สองคือเมแกนคาร่าแมกนอตตี้นะครับ เป็น PE เป็น Senior Project Engineer นะ เป็นวิศวกรอาวุโสที่บริษัทนี้นะ Servidine ในแอตแลนตา ตอนนี้เป็น Voting Member ในคณะทำงานของมาตรฐาน 62.1 นะครับเมแกนก็คือคนนี้นะคนนี้ซ้ายสุดนี่นะครับ ซ้ายสุดเนาะก็เนี่ยครับเขาอธิบายแบบนี้เลยเนาะเป็น Consulting Engineering Firm นะครับ Servidine อยู่ในแอตแลนตาผู้เขียนคนที่สามคือ Marwa Zataari นะครับ เป็น PhD เนาะจบเอกนะครับ แล้วก็เป็น Member ของ ASHRAE นะ เป็น Associate แกไม่ยอมไปอัปเกรดให้เป็น Member เนาะมาว่าก็เป็น Chief Science Officer ก็เป็นหัวหน้าทีมเนาะอยู่ที่ Design Partner นะครับ เป็นบริษัทหนึ่งอยู่ในออสตินเท็กซัสนะครับ เป็นสมาชิกของ EHC นะครับ ก็คือหน่วยงานนี้แหละ เหมือนกับ Hoy นะครับ เป็น voting member นะครับ สมาชิกที่มีสิทธิ์ออกเสียงนะในคณะทำงาน 62.1 นะครับ แล้วก็เป็นประธานของชุดทำงาน Technical Committee 2.3 ไปดูนี่มันคืออะไรนะครับ มาวาก็คือคนนี้นะครับ คนนี้ที่เคยมาเมืองไทยเนาะในตามคำเชิญของ SCG นะครับ หน่วยงานธุรกิจหน่วยธุรกิจที่เขาทำเรื่องอาคารเลยเนาะ ก็มาพูดเรื่องมาตรฐาน 241 นะครับ ก็มีซีรีส์ ของมาตรฐาน 241 ที่เราอ่านกัน 3 บทความนะครับไปย้อนไปดูได้ แล้วก็TC 2.3 เนี่ย เป็นชุดนี้นะครับ Gaseous Air Contaminant ก็เป็น คณะทำงานที่น่าจะทำงานเรื่องเกี่ยวกับ มลพิษ ในอากาศนะครับ แต่ว่าเป็นมลพิษที่อยู่ในรูปก๊าซนะครับ เนาะเข้าไปดูซิ TC 2.3 ก็ ยุ่งกับเรื่องมลพิษที่อยู่ในรูปของแก๊สนะครับ แล้วก็ดูเรื่องอุปกรณ์ ที่ใช้กำจัด มลพิษที่อยู่ในรูปก๊าซนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือทีมผู้เขียนนะครับ เดี๋ยวเรา มา อ่านตรงบทนำสีฟ้าๆตรงกลางนี่กันนะ ว่าเขา บทความนี้มันจะว่าด้วยเรื่องอะไรนะครับ